วันนี้วันที่สามสิบ ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า การเกิด ของคนเรานั้น ไม่ใช่เกิดขึ้นง่าย การที่ได้ร่างกายเป็นมนุษย์นี่ไม่ใช่ง่าย เราต้องต่อสู้เหมือนกันก็จะได้เกิดขึ้นมา การเกิดขึ้นมาแล้วเราจะได้มา มีศรัทธา มีความเชื่อความเลื่อมใส ในพุทธศาสนา แล้วก็มาพบกับคำสอน ของพระสัมมาสัมพุทธเจ้าเป็นของยากมาก เห็นไหมปัจจุบันไม่จะมีคำสอน ของพระสัมมาสัมพุทธเจ้านะ แต่คนจำนวนมากไม่ได้สนใจไม่มีศรัทธาไม่ได้เข้าถึง แม้แต่เราเกิดขึ้นมา จะขึ้นมาในเมืองพุทธก็ตามหรือจะไม่ไม่ใช่ก็ตามเลย ก็ไม่ใช่ว่าทุกคน จะสนใจในพุทธศาสนาหรือคำสอน อาจจะคิดว่าเป็นหน้าที่ของพระ ที่จะปฏิบัติ ตามคำสอนของพระสัมมาสัมพุทธเจ้า เราจะเข้าวัดตามประเพณี งานสำคัญสำคัญ เช่นบันประสูติ ตรัสรู้แสดงธรรมดับเสด็จดับขันธนิพพานของพระพุทธเจ้า ในวันที่ ประสูติตรัสรู้นิพพานวันหนึ่งแสดงธรรมอีกวันหนึ่งแสดงวัดปฏิโมกข์อีกหนึ่งวัน เราก็เข้าวัดเวียนเทียน เคารพตามประเพณี อาจจะไม่ได้สำรวมด้วยได้บุญก็คงจะได้น้อย มีคำสอนของท่านที่จะปฏิบัติมันเป็นการ ขัดจิตขัดใจของคน เพราะธรรมะ ผู้ที่สนใจธรรมะ จะรู้ว่ามันต้องฝืนใจ แต่ถ้าคนเกิดขึ้นมาก็ทำอะไรที่ตามใจ ยังต้องมีกฎหมาย เป็นระเบียบควบคุมคนในสังคมมัน แต่คำสอนของท่านเนี่ยไม่ได้มีการบังคับเนี่ย แต่พระองค์ก็ตรัสไว้ ในการปฏิบัติตนทุกอย่าง อย่างเช่น ฆราวาสนะ การคบหาสมาคม การคบเพื่อน ก็ต้องมีสติปัญญา อาจจะเพื่อนพากันเที่ยว ไปดูการเล่น เที่ยวกลางคืน ดูการเล่น เล่นการพนัน ต่างๆนี่ก็เป็น เรียกว่าไปสู่ที่ไม่สบาย และเป็นอันตรายด้วย ในในสังคม คนจำนวนมากก็มักจะไปรวมกลุ่มกันอยู่ตรงนั้นนะ อาจจะมีกรรมร่วมกันมาก็ เสียชีวิตไปจำนวนมาก แต่ใจก็คิดว่าจะไปหาความสุข แต่ว่ามันไม่ใช่ความสุขที่มันจะ เกิดความสงบใจ ไม่ใช่ความสุขเกิดจากการให้ทานสมาทานศีลและการฟังธรรม แต่คนส่วนมากเป็นอย่างนั้น คือเข้าไม่ถึงในคำสอน ของพระสัมมาสัมพุทธเจ้า นอกจากเราไม่เห็นทุกข์เห็นโทษ เห็นอริยสัจสี่ การเข้าถึงคำสอน ก็ลึกซึ้งขึ้นมานั่นเอง หรือเมื่อเรามาปฏิบัติเกิดความสงบของใจ เห็นคุณค่า ของ ธรรมะเป็นอย่างมากทีเดียว พอเห็นผลในการปฏิบัติ ในเรื่องการให้ทานในศีล หรือภาวนา เป็นหลักของใจ ผู้ที่มีศรัทธาอย่างนี้ก็หาได้น้อย หาได้ยาก การเกิดขึ้นมา มันก็ยาก การพบพุทธศาสนาก็ยาก ถึงคนที่ อยู่ในประเทศที่มี คนนับถือในพุทธศาสนาน้อยแต่เขามีวาสนาบารมีก็ มีความเลื่อมใสก็เข้ามาในคำสอน ปฏิบัติตนแสดงตนเป็นพุทธมามกะ เคารพเลื่อมใสในพระพุทธเจ้าพระธรรมพระสงฆ์อันนี้ก็เป็นบุญบารมี ทีเดียว นักปฏิบัติเมื่อมีโอกาสที่ดีอย่างนี้เราก็ต้องมาคิดแต่ว่าเราเกิดมาเนี่ยเกิดมาทำไมอ่ะ เกิดมาเพื่ออะไร แล้วเราจะไปไหนอ่ะ ในพระอรหันตเจ้า ที่ท่านมีปัญญามากบางทีท่านก็ตั้งคำถามนะ ว่า ใคร ใครคือเป็นตัวข้าหรือข้าเป็นตัวใคร ข้าเป็นใครใครเป็นข้า มารู้คำตอบท่านก็สำเร็จเป็นพระอรหันต์นั่นนะ ด้วยสติปัญญาของท่านที่ทำมาพร้อมแล้วนะ เราลองคิดเสียว่าเกิดมาทำไมเกิดมาเพื่ออะไรกันนะ ถ้าเราเกิดมาแล้วก็มีแต่ความ โลภความโกรธความหลงในสุขตายไป ก็คงไม่เกิดประโยชน์อะไรมากนักเท่าไหร่ และเกิดขึ้นมาก็มีความหลงว่านี่คือเราเนี่ยเป็นของของเราทั้งนั้นนะ และแล้วก็ เราก็อะไรไปไม่ได้ ระยะเวลาที่ผ่านมาเนี่ยสี่สิบปีห้าสิบปีมันก็เร็วมากเลย ถ้าเราคิด ว่าชีวิตมันก็รวดเร็วไปเนี่ยมันคืนล่วงไปล่วงไปเนี่ย เห็นไหมมันไม่ใช่ล่วงไปแต่วันคืนนะ เกือบสี่เดือนที่แล้วนะสามเดือนยี่สิบกว่าวันแล้วก็เข้าพรรษาก็ออกพรรษาแล้วของพระเลย ก็งานกฐินอีกอะ กฐินวัดนั้นวัดนี้ประเทศนี้ประเทศโน่นในสุดก็หมดงานกฐินอีกละ ก็หมดไปอีกปีนึง นี่มันเร็ว นั้นเรายังมีชีวิตอยู่อย่างนี้ฮะเราต้องขวนขวายแล้ว คิดพิจารณาแล้ว ไม่ให้ร่างกายมันแก่ไปอย่างเดียวโดยที่ใจเรา ไม่ได้สร้างสมความดี เราพยายามสร้างสมความดี ผู้ที่ มีจิตเลื่อมใสในคำสอนของพระพุทธเจ้าเราตั้งใจทำความดี เราต้องมีบารมีนะมีบุญนะ ต้องมีบุญที่สร้างเอาไว้แล้วสะสมเอาไว้แล้วแต่ บางก่อน ก็ต้อง พยายาม มาตั้งใจ สร้าง ความดีพัฒนาจิตของเราดีๆขึ้นไปยิ่งขึ้นไป ให้สูงขึ้นไป ให้ใจมันบริสุทธิ์ขึ้น บริสุทธิ์ถึงขั้นไหนถึงขั้นที่ว่าความบริสุทธิ์ไม่ใช่เรา ไม่มีเรา ไม่มีผู้ที่บรรลุธรรมเห็นธรรมบรรลุธรรมไม่มี นั่นแหละ เป็นพุทธะพุทธธรรมสังฆรวมกันเป็นอันเดียวนะ เป็นความว่างที่บริสุทธิ์ปราศจาก ผู้ที่บรรลุถึงเข้าถึง อย่างพระนิพพานมีอยู่แต่ผู้ที่ เข้าพระนิพพานไม่มี ถ้าผู้ที่เข้าพระนิพพานมีก็เป็นนิพพานไม่ได้เป็นความว่างที่บริสุทธิ์ไม่ได้ ต้องเป็นความบริสุทธิ์ที่ละเอียดที่สุดจนว่าไม่มี ใครเข้านิพพานนะ นี่เราก็ต้องปฏิบัติ เพียงเมื่อเราเข้าใจอย่างนี้ว่าพระนิพพานเป็นที่บริสุทธิ์ ต้องมีใจบริสุทธิ์เท่านั้น พระพุทธเจ้าก็บอกหนทางที่ทำให้ใจบริสุทธิ์นะ การไม่ทำบาปทั้งปวง การทำกุศลให้ถึงพร้อม การทำจิตให้ผ่องใส โดยมีสติ สัมปชัญญะ ให้มาก เมื่อใจเรามีสัมมาสติ ก็เพียรพยายามปฏิบัติกัน ถ้าทำอย่างนี้แหละพวกเราจะได้รู้ธรรมเห็นธรรมนะให้ตั้งใจกันทุกท่าน